รายการธรรมะชื่นบานวันนี้พบกับหัวข้อสนทนาธรรมที่ว่าสวดมนต์รักษาสุขภาพ บทสวดมนต์บทมีบทไหนไหมคะที่เรียกว่าช่วยเสริมบุญเรื่องของสุขภาพมีไหมคะ
อันดับแรกก็ขอให้เริ่มต้นที่พุทธคุณธรรมคุณ เพราะว่าถ้าเราแนบแน่นในพระรัตนตรัยเนี่ย สวดได้แม่นยำคล่องปากขึ้นใจนักปราชญ์ทางศาสนาอุปมาว่า เอาปลายเข็มตั้งขึ้นบนฟ้า แล้วเอาเม็ดทรายโปรยลงมาเม็ดทรายไม่ติดปลายเข็มฉันใดทุกข์ก็จะไม่ตกค้างคาใจคนที่แนบแน่นในพระรัตนตรัยฉันนั้น
พบกันในรายการธรรมะชื่นบานทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลขสิบค่ะ